สวัสดีคร
สวัสดีค่ะทุกคนั
บ
วันนี้หนูจะพาทุกคนมา ดูบีลีฟเล่นเกม
ไปวิลิฟจะเล่นให้ใครดูครับ วันนี้วิลิฟจะให้ทุกคนดูใช่ไหมครับ ครับผมอ่าเล่นเลยครับเล่นคนเดียวครับเล่นคนเดียวเลยครับ อ่าพี่วิลิฟไปเลยครับพี่วิลิฟขี่รถสีอะไรครับ
พี่น้องสีแดง
โหสีแดงเหรอครับ ไปเลยครับพี่วิลิฟเล่นคนเดียวสิ แต่ว่าพี่วิลิฟจะเล่นคนเดียว ไปเลยเล่นคนเดียวสองคนคันเลยไป
ไป
เล่นคนเดียวสองคันเลยครับไป
สองคันเลย
อืม
ไปเอายังให้พี่บีอาร์เล่นด้วยเอาพี่บีอาร์เล่นด้วย ไป อืม ระวังชนนะพี่ลิฟ อื้อ
เออ
ไปไหนเข้าไปไหนไหน
เข้าไป ไปคนเนี้ย
เออ
รถไฟไหม
เออรถไฟดูรถไฟปะ
ไม่น่ากลัว
ดูรถไฟปะ
ไม่น่ากลัวกัน
ไหนรถไฟนะ
นี่จะขี่เข้าไปใน
นะ ไป พี่บีอาร์
เดี๋ยวเอาไปเอาชาร์จแบต
เออ
ชาร์จแบต
ใช้แบบใช้แบบ
เอาชาร์จแบต
นี่ไง
ไป บีอาร์ตามหาบีลิฟสิ
อ่าไปอยู่ในรางรถไฟ
ไม่
ไหนเอารถไฟ ดูสองคันแล้วงงงไงไม่รู้เอ้าออกมาแล้วบีลิฟออกมาแล้วนี่
เดี๋ยวเนี่ย
หืม
หนูออกไปตามดี
ยังมีนี่ออกมาเนี่ย
บีลิฟออกมาแล้วแม่เสียงเข้าแม่
นี่ อีนี่ออกมา
อ่า ไป
นี่ออกไป ก็ เจ๊
ไปไหน
ไปไปลูก
เอ้าไปอยู่ไหน
ไปด้วยไหนอยู่ไหนเจอไม่เห็นกันเลยนี่ แต่พี่ลิฟอยู่ไหน
ไป
พี่อาร์เราอยู่ตรงนั้นแหละพี่พีกำลังจะไปนี่ไงเจอแล้ว สวัสดี
สี่เร็ว
จะเอาคันไหนอ่ะ
เอาเป็นขั้นเหรอ พี่ลิฟเป็นคันสีอะไรอ่ะ อืมสีอะไรอ่ะ พี่ลิฟรถสีอะไรครับ
รถสีเขียว
โอ้สีเขียวเหรอแรงไหมครับ
ไปนะครับ
โอ้โหแรงมากเลย ไปไหนจะขี่ไปไหนกันเนี่ย
จะขี่ไปหา
ขี่ไปไหนกัน
จะขี่ไปเก็บกุญแจอัน
เอ๊ะกุญแจขอฉันนะ
กุญแจของฉันนะเอาเก็บช่วยกันสิเฮ้ยรถไฟมาแล้วพี่รีบชนรถไฟพี่รีบ เออเออ ไป
โอ้ยจะไปทางนี้สิ
เอาไม่ขี่ทางรถไฟไปเหรอ ไปกระโดดลอยไปเลย
โอ้ย
เออ ไป
เลี้ยวไม่ได้ป้าไปไม่ทัน
ไม่ทัน
เลี้ยวไม่ได้
อย่า
โอ้เสียดายเลย
โอ้ โอ้สองต่อไปนิด เออ
นี่หนูอยากลองหมุนตรงเนี้ย
ไหนไปลองดูดิอ่ะ นี่บีนี้ไปแล้วโอ้โห
ทำไมไหนมาทางนี้
โอ้ ขึ้นร้านสูงสุดดีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอลองด้วยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เว้ย
รถไฟบีลีฟรถไฟไปเร็ว
นี่เลยอ่ะ
ขี่ไปจอดตรงให้เขาเออ เออ เอา เอ้ย
เหมือนกันนะ
เอาใหม่เหรอ
หนูอยากขึ้นไปตรงนั้น
ไปหนีขึ้นไปดูดิ ผมดูพี่บีอาจะขึ้นแล้วหนึ่ง
ที่ชื่อไม่เป็นอ่ะ
เออดูพี่บีอาพี่ทิพย์เออไม่ถึง
แต่ก็ถึงนะตรงนั้นมันต้องไปตรงสีเหลืองแล้วหนูไป เอา ไม่ตก
เออ เออ
หนูอย่ามาโกรธซีอ่ะ
เอา ไปแล้ว ชนพี่ทิพย์
เออทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่ทางนี้เอาไปทาง อ๋อทางนี้ ไม่ใช่
พี่ทิพย์ชนแล้วนั่น เออ
เตรียมยังไม่จะ
นั่นไง
ไปเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีรถกันเอารถคันใหม่บ้างไป
จะไปสีอ่ะ
ฮะเอาสีอะไร สีไหนนะพี่อา เอาสีอะไรดีอะ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย
เออเออ
สี
อันนี้ไหม
ไม่เอา
เอานี้นี่แหละ
นี่ไงนี่ไหม
ไม่เอา
คิดใหม่
ไม่เอา มันซื้อไม่ได้
ซื้อหมด
คันนี้เหรอ
สีเขียวเหมือนเดิม
สีเขียวเหมือนเดิมแรงกว่าเดิมไหม
เออ
สีชน โอ้
จะถึงไหมหนูจะถึง
พี่จะไปเอา
โอ้ไปต่อได้ไปต่อได้
พี่จะไปเอากุญแจก่อน
กุญแจที่ไหนเหรอ
กุญแจ
อ๋อประแจ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว อืม
นี่ขึ้นไปนี้หรอ
เออหาทางก่อนไหม
ขึ้นยังไงขึ้นทางไหนดีเนี่ย
ไม่ใช่ เอ๊ะ
ใช่เหรอคือทางนี้เหรอพี่ดิ
ไม่ใช่ แต่เกือบถูก ผมบอกไม่ได้มัน หนูก็จำไม่ได้ หนูต้องไปให้ได้
ไปกันเล
ต้องไปให้ถึงให้ได้
ย
อ๋อไม่เก็บยาว
เออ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  โอ้โห
เราต้องไปเก็บงานของเราที่เราทิ้งไว้เก็บแล้ว
เฮ้ยเก็บได้เหรอพี่ดิ
เก็บได้
อยากไปสูงแล้ว
ไม่สูงมากเลยนะ
เออพี่ดิตกแล้ว
ป๊าป้าเห็นที่หนูชี้ไหมล่ะไอ้ที่
อ่า
ที่มันเป็นวงกลมให้เรารอดเอ้าเนี่ย
อ๋อ ชน
这个这个是没给你。
นี่มันเป็นไง
โอ้ไม่ค่อยชิ่งเท่าไหร่เลย
ไปทางไหนยายนะ
เอาทำไมไม่เก็บเก็บอยู่
อย่างนี้ตัดสิน
อ๋อ
นอตัดสิน
โอ้สี่สิบคนแจแล้วเหรอ
ตุ๊กแก
อืมกุญแจ
แก
ซื้อแนว
หรือกุญแจ
ซื้อแน่แน่
ซื้อได้แล้วเหรอไหนพาดูให้ ไหนยังไม่ได้ยังไม่พอ
โอ้
อ้าวพี่ยาตกเหรอ
ตกเลยอ่ะ
อันนี้ไหม
เนี่ยจิกกูเบล
ไปกันเลยพี่นี้ระวังพี่ยาตกแล้วนั่น
ตอนนี้อ่ะ จะน่า
ไหนจะเล่นเหรอ
มันด่านเดียวกัน
ไม่
ไม่เอาขอร้องยังไม่ถึงอะ
อ๋ออันนี้เหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ดาว หักไฟแดงแล้ว
ไป อะไรเป็นขั้นเหรอพี่เดช
แล้วหนูก็โดนตีไปกลางทะเล
อืม อันไหนที่ยังไม่เล่น ซื้อไม่ได้
ตายอ่ะ
ตายแล้วเหรอ อันไหนเป็นสีแดงนี่ไง
นี่จ้ะ
อุ้ยซื้อไม่ได้ สีอะไร
สีขาวนั่นแหละ
สีขาวเหรอ เอา สีขาวไม่เอา
อยากได้สีนะ
<laughs>
เข้าใจแล้ว
กระดอกให้
ไม่แข็งนะขอ
ไปขึ้นไปเลย
เอาหนูอยาก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ที่เดียวกัน
ไป ไป
เฮ้ยสไลเดอร์
เอ่อรถเล่นได้ไหม
สไลเดอร์อะไรพี่ทิพย์
ไซเตอร์ อันนี้อันนี้มันขึ้นเลยไหม
น่ารักจังเลย
ขี่ไปสิขี่ขึ้นได้ไหมพี่ ลองดูสิ เฮ้ยชนไปเลยเฮ้ย
เฮ้ย ชนได้
เฮ้ย เอาถังขยะก็ชนได้
ไทยแลนด์
เฮ้ย เออ
ตอนหนูกำลังหาไอ้ไอ้แท่งไม้อะ
อะไร
แท่งไม้
เอา โดนไหมเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่โดน
เอา
มันอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
ดาวไม่เก็บเลยบีลีฟ
เออ
ขี่รถอะไรของบีลีฟเนี่ย
เดี๋ยวว่าแจกเนาะ
อย่าบอกนะบีลีฟโอ้โห
โอ้
โอ้
เอาจริงเหรอบิลลี่จะต้องกดหนูเจอแท่งไม้แล้ว
เฮ้ย
ชนหมดเลยเหรอบิลลี่
ชนได้หมด ชนเลย
โอ้
ร้านอะไรอ่ะร้านไอติม
เฮ้ยทำไมสูงจังเลย อู้หนูได้ก่อน
ไปไหน
ไปค่ะ
โอ้ไปขึ้นข้างบนไป
อ๋อ
เอาเบียร์จะตกแล้วกัน
อ๋อหนูเลี้ยว
เออ
ขึ้นไปหนูเลี้ยวไม่ได้
เอาพี่ เอาบีรีบจะชนตูดแล้วนะ
เห็นไหมหนูเลยเป็นด้วยเลยเห็นไหมตุ้ย
เอาเบียร์ไม่ตาย
มีก็
ไป
หนูติดแล้วแหละ
ไป บีรีบไป
อุ้ยฟ้าทำไมมันไม่ยอม
เอ้ยบีอายกล้อเอ้ยชน
หนูไม่เห็นนาที ตามมา
เอออย่าเร็วอย่าเร็วเอ้ยบีรีบหักเร็วไปบีรีบบีรีบบีรีบ
ช่วยฉันด้วย
ช่วยกันด้วยพี่
ช่วยไม่ได้แล้วพอจะถึงแล้ว
หลบไปบีรีบมาแล้ว
เขาทำหนู
เอ้ยมาท
ใครทำกันเนี่ย นั่นสิใครทำ หนูเลี้ยวไม่ได้
บีรีบกลับรถไกลจังบีรีบ
เราเข้าเมืองครั้งแรก
ช้าช้าบีรีบช้าช้า ไป ไปค่อยไป
หนูทำเลย
ไป บีรีบ
ไม่ได้ถอยไม่ได้
เอาไปได้ไหม
ำไม่ผมทุกคน
อ้าวอ้าวอ้าวแข่งกัน มาแล้วมา
ใครใครถึงก่อน
เอา บิลีฟ
คนนั้นมีสิทธิ์ได้เปลี่ยนรถ
<laughs>
สิ
ทำอะไรกันเนี่ย
เออเล่นไง
เอาทำอะไรกันเลยบิลีฟ
ฟ้าไม่บินไม่มีวันถึงหรอกหรือจะถึงไม่ได้
เนี่ย เอ๊ะพอฉัน
เอา ฉันนะ เอาพี่พี่อา ให้น้องไปก่อน
เอ๊ะ
พี่ช่วยไหม
ไปหลังมาบิลีฟ
ไม่หนูเอา
เอา
ช่วย ช่วยช่วยแบบพิเศษ
ช่วยอะไรเนี่ย
ช่วยแบบพิเศษไงพิเศษพิเศษ
ช่วยอะไรบิลีฟเนี่ย
ใช่ปกติหนูช่วยน้องหนู
ไหนช่วยไง
เลี้ยวไปไงนั่นไง
อ๋อเอา
ออกแล้วเอาหนูไม่ยกน้อง
เอาใหม่เข้าใหม่บิลีฟ ไป ช้าช้าช้า บิลีฟช้าบิลีฟ บิลีฟช้าบิลีฟ
ไม่อยากเป็นอะไร
บิลีฟแซงแล้วบิลีฟแซง อย่าตายแล้วไปกันเลยบิลีฟไปขึ้นไปบิลีฟขึ้นไปเร็ว บิลีฟบิลีฟขึ้นได้เฮ้ยบิลีฟขึ้นได้อ่ะเฮ้ยเอา
เอา แล้วก็ตกว่า ไม่ได้เก็บหรอก
เอา
ไม่ได้หนังพี่หรอกไม่ได้เก็บเอาไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะบีไม่ได้แล้ว
เก็บดาวเก็บดาวเก็บดาว
พี่จะไปเก็บดาวพี่เลย เพราะมันได้กุญแจ
เฮ้ยชนบิลีฟเออ
ไป
เออบิลีฟระวังโดนทุบนะ
เฮ้ยหนูชอบทำอย่างนั้นแหละ
เอา
เข้าไปดีกว่า
เอาหัว
จะลงเนี่ย โอเคลงด้วยกัน
เสร็จเลย
ด้วยการเราพังบ้านแล้วหนู
เรียบร้อยเลย
เออไปเล่นเออดีกว่าหนูเล่นแต่ตรงนี้
เอาเออ
เดี๋ยว
ทำไมหนูอยากขึ้นไปตรงนี้จังเลยแต่มันขึ้นไม่ได้พี่
เป็นไงไหม
ไม่ได้ เชิญ เนี่ย
อืม
หนูยอมแพ้ ยอม
บิลีฟ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนกัน แม่อะไรแบบเดี๋ยวหนูมาทำตรงนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยบิลีฟลอยขึ้นมาบนนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่อยากเล่นด้วย ไปไม่อยู่ไม่อยู่ อีกแล้ว อีกแล้ว
ไป
อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว ทุกคนไป ก็ชีวิต
ตัวลอยเลยพี่
หนูลอยก่อน ลอยตกอ่ะ
ไปคลิปนี้ก็พอก่อนแล้วเนาะ แต่ค่อยมาให้ดูใหม่เนาะพี่ลิฟเนาะโอเคไหมไปพี่ไอพี่อา ไปคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายติดตามให้มาดูใหม่นะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีบ๊ายบายก่อน สวัสดีบ๊ายบายก่อนครับ
บ๊าย
บ๊ายบา
บาย
ยสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูบิลิฟใหม่นะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวบิลิฟจะเล่นเกมใหม่ให้ดูนะครับโอเคบ๊ายบาย
บาย